โอเคสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Fortune Teller ครับเนาะหรือไก่แจ้รับทรัพย์ครับเนาะในค่ายยูฟ่าสล็อตครับเนาะหรือค่ายเพสตาร์ทุกคนนะก็ตรงนี้ผมมาที่ 1,200 ทุกคนนะตีเลขกลมๆแล้วกันเนาะมาก็เดี๋ยวเล่นอีกเกมแล้วกันเนาะสำหรับเกมค่ายนี้ทุกคนนะเป็นอีกเกมนะที่ผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนทุนน้อยทุกคนนะแต่ว่าผมเอา 1,200 ก็ว่าจะมาจัดเป็นกลางๆเนาะสำหรับเกมนี้ครับทุกคนนะโอเคมาเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมจะ อธิบายไปในเกมแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน มาครับ ทุน 1,200 ขอไปที่ bet 9กันครับเนาะ turbo auto ไป50รอบไปครับมาก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยเนาะรับชมผู้ความบันเทิงแล้วกันครับไม่แนะนำไม่เล่นตามนะถ้าใครเล่นก็ ไปหาเล่นเองนะทุกคนนะมาดูดิว่า จะเป็นยังไงครับกับเกมนี้ทุกคนนะก็รูปแบบเกมอะครับโบนัสมาช่อง2 3 4ทุกคนนะติดกันเนาะแล้วก็ใน free game อะครับเข้าไปมันจะให้เราไปเลือก Y ครับทุกคนนะว่าเราจะเอาตรงไหนนะตำแหน่งไหนครับทุกคนนะก็พูดง่ายๆว่า กำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ครับทุกคนแตกไม่แตกอยู่ที่มือเราอะครับเนาะถ้าอยากให้มันจ่ายต่อเนื่องเราก็เลือกแถว2แถว3ทุกคนนะแต่ว่าส่วนตัวผมมักจะเลือก ข้ามไปเลยครับทุกคนนะลุ้น5แถวเลยครับทุกคนนะเพราะว่าเกมเนี้ยลุ้นให้มันจ่ายเป็นแฟร์บัคไคดีที่สุดครับทุกคนนะ มันจะจ่ายแพงทุกคนนะก็คือสุดแถวอะนั่นแหละครับ ไก่ทองก็คือวายนะภาษาจีนก็คือวายครับทุกคน ก็ มันเป็นเกมที่ไม่ได้แตกแบบอลังการนะทุกคนนะแต่ว่าเป็นเกมที่จ่ายได้เรื่อยๆเนาะแล้วก็แตกเรื่อยๆครับทุกคนเกมนี้นะ เหมาะกับคนเหมาะแก่คนทุนน้อยทุกคนนะ 200-300 ก็ได้ครับทุกคน ใช่ครับ ก็ต้องลุ้นให้มันเข้า free game ครับเนาะถึงจะมีโอกาสแตกนะทุกคนนะเพราะว่าข้างนอกมีโอกาสแตกไม่มีครับทุกคนนะถ้ามันมาเป็นฟ้าบะไข่เงี้ยแต่ว่าต้องเป็นรูปภาพนะ เป็นถ้วยทองครับเนาะ ใน free game ก็ต้องลุ้นเป็นถ้วยทองครับเนาะมีโอกาสแตกมากครับเนาะ มาทุกรอบครับทุกคนโบนัสแต่ว่ายังไงครับฟาบเขาให้ยังไม่มาครับทุกคน เหมือนจะยากอะเริ่มยากแล้ว <laughs> จริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนี้นะทุกคนเกมนี้จริงเข้าง่ายนะผมว่าเป็นเกมค่อนข้างจะเข้าง่ายนะไม่ยากครับทุกคน ขอเล่น free game ได้ปะ50 รอบผ่านไปทุกคนนะเงาๆว่า15แล้วครับทุกคนปรากฏเองครับมากดหยุดอย่างนี้ทุกคนนะมาครับ ต้องเจอสูตรนี้ครับทุกคนกดหยุดกดหยุดครับทุกคนเนี่ย โอ้ยไม่จ่ายด้วย <laughs> สูตรอะไรครับเนี่ย อุ้ยดูนี่ครับโคมมา560สวยจัดโอเคฟื้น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 ทุกคนกลับมากลับมา <laughs> โอ้ได้โคมสุดแถวทุกคน โอ้ย free game ต้องมาแหละจังหวะนี้จริง มาเหอะ คือถ้ามาตอนนี้ยังไงก็โอกาสที่เราจะได้เลิกอะเยอะครับทุกคน แตกนอกก็มาว่ะ อุ้ยดูไก่เอสุดแถวทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะครับทุกคนแต่ว่าได้โคมได้พับนะ โอเคมาสวยอยู่ มาเหอะบาปเข้าไปโอ้เห็นตาหาง <laughs> ไม่มา ไปเร่งไปทุกคนกดไป อะไรวะ10ครับทุกคนนะเนี่ยครับไม่ได้มันจ่ายเป็นไฟประคายทุกคนนะมันจะแพงนะทุกคน โอ้โหไม่เหมือนจะมาทุกคนนะโบนัสนะขอเล่นฟรีเกมได้ปะแต่ไม่แต่อีกเรื่องอ่ะ โอเคสวย24ไปทีดีวะ ไป ดูดิครับทุกคนโบนัสมา2 3 4นะไม่เหมือนจะมาจริงๆอะตามหลักอะมันต้องมานะทำไมวันนี้มันไม่มาวะ <laughs> คือเกมนี้มันไม่ได้เข้ายากไงทุกคนนะเพราะว่าเข้าไปบางทีมันก็ไม่ได้จ่ายสุดนะ มันจ่ายแบบว่าของมันนะเนาะทุกคนจ่ายเรื่อยๆครับทุกคนอย่างที่ผมบอก ตอนนี้ก็ไม่เรื่อยครับเริ่มดูดแล้วครับทุกคนดูดเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้30แล้วครับทุกคนโอ้ถ้ามานี่คือ ยังไงก็ได้อะป้าบไปก็ยังไม่มาโอ้โหโกงปะเนี่ย กดปะ โอ้โหดีครับทุกคนโบนัส อะไรวะ ไม่ยอมมาว่ะเฮ้ย โอ้โหเลยครับไป นี่ อะไรวะเนี่ย minor jackpot 31,200เอ้ย ผมได้รางวัลแจ็คพอตทุกคนได้ minor รางวัล jackpot win เฮ้ยอยู่ดีๆแตกเฉยเลยครับทุกคน 31,829 โอ้โห อะไรวะ เอาได้แบบงงๆ เฮ้ย <laughs> ได้จริงครับทุกคนดูดิ เอ้า ผมก็ว่าอยู่มันมีรางวัล JACKPOT แต่ไม่รู้ว่ามันได้ไงเขาอยู่ดีก็ได้เฉยเลยครับทุกคนนะ เอาเรื่องจัดแตกเฉย <laughs> แตกแบบงงๆโอ้โหงี้ free game ไม่ต้องแล้วครับทุกคนโอ้โห เฮ้ย โอเคเหลือสัก32,000แล้วครับทุกคนผมพอดีกว่านะโอ้โห อยู่ดีได้รางวัล JACKPOT เฉยเลยครับทุกคนนะ โอ้ โห รู้เรื่อง ผมยังเล่น free game มาทุกคนนะแต่ว่า ไม่เป็นไรครับไม่เล่นไม่เป็นไรแล้วครับทุกคนนะผมได้รางวัล JACKPOT มาแล้วครับทุกคนอยู่ดี JACKPOT ปากเฉยเลยครับทุกคน นี่ครับมันมีอย่างนี้นะ นี่ครับ โอ้โหยังเอาทุกคน โอเคพอครับทุกคนไม่มาก็ไม่เล่นไม่มาก็ไม่เอาทุกคนพอดีกว่าทุกคนนะโอ้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเกม Fortune Teller ครับเนาะในค่ายยูฟ่าสล็อตครับเนาะหรือค่ายเพสตาทุกคนนะทุนลงมา พันเท่าไหร่วะ <laughs> 1,200ครับหรือ1,500เลยเนาะก็แตกมา32,000ทุกคนนะโอ้ย ได้รางวัล JACKPOT เจ๋งครับทุกคนนะ ได้แบบงงๆทุกคนนะ32,000 31,000หรือ32,000แล้วครับทุกคนนะ โอเคไปก็ย้ายๆดีกว่าครับวัยรุ่นขอบคุณทุกคนที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ